เอาละค่ะคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ บอกเลยว่าใหม่ถอดด้ามจริง ๆ วันใหม่วาไรตี้ของเราถือว่าจะเป็นรายการแรก ๆ คุณผู้ชมที่พาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันที่นี่ และแน่นอนต้องมีเจ้าภาพพาเที่ยวค่ะ วันนี้ยุ้ยได้รับเกียรตินะคะ จากผู้บัญชาการโรงเรียนการบินกำแพงแสนนะคะพลอากาศตรีเสกสรรคันธาและคุณแอนภริยาจะพายุ้ยและคุณผู้ชมวันใหม่วาไรตี้เที่ยวไปด้วยกัน สวัสดีผบ.คิมสวัสดีคุณแอน
สวัสดีครับน้องยุ้ยครับ
ก่อนอื่นเลยหนูเรียนถามเลยค่ะคือน้อยครั้งมากนะคะ ที่เราจะเห็นสถานที่ทางราชการ โดยเฉพาะทางการทหารเอง ได้ปรับปรุงสถานที่เป็นพื้นที่ในเรื่องของการท่องเที่ยว ให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถมาเที่ยวที่นี่ได้ โปรเจกต์นี้เริ่มต้นมานานหรือยังคะ
ต้องเรียนว่าโรงเรียนการบินเนี่ยเป็นหนึ่งใน 6 แหล่งท่องเที่ยวทางทหารของกองทัพอากาศครับ ก็เราเริ่มมานานแล้วล่ะครับ มีเดิมก็เป็นมีพื้นที่บางส่วน แต่ก็ได้พัฒนาพื้นที่ให้ ประชาชนสามารถเข้ามาใช้พักผ่อนหย่อนใจมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่กองทัพอากาศเองเนี่ยได้สนับสนุนงบประมาณ เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสเข้ามาใช้ ประโยชน์ พักผ่อนหย่อนใจผูกมิตรกับข้าราชการทหารอากาศ แล้วก็ ทำให้ชุมชนเนี่ยได้มีโอกาส รู้จักมีโอกาสที่จะ ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ ยุ้ยมองว่าคอนเซปต์ที่เนี่ยน่าสนใจมาก แล้วค่อนข้างจะแตกต่าง จากสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นของทางราชการโดยทั่วไป มีคอนเซปต์มีการวางแผนตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนน้องยุ้ยอย่างนี้ครับว่า เดิมที่มาที่ไปของโรงเรียนการบินเองเนี่ยถูกกำหนดให้มีหน้าที่มีภารกิจหลักจริงๆเนี่ยคือการฝึกนักบินให้กับกองทัพอากาศ แต่ด้วยที่โรงเรียนการบินซึ่งอยู่ณที่แห่งนี้มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2512 เนี่ย เดิมเราเป็นหน่วยงานราชการโดดๆเลยอยู่ในตำบลกระตีบเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดนครปฐม ทีนี้ความใกล้ชิดกับชุมชนในอดีตเนี่ยอาจจะมีไม่มากนักเพราะเราตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติภารกิจอย่างเดียว แต่พอ เราอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยปรากฏว่าเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมภัยแล้ง มี โรคระบาดเช่นโรคโควิดเป็นต้นเนี่ยนะครับ กองทัพอากาศเองเนี่ยก็ตระหนักแล้วว่า การอยู่โดยลำพังเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะเราจำเป็นที่จะต้องร่วมกับ
ค่ะ
ชุมชนในพื้นที่ร่วมกับจังหวัด ดูแลทุกสุขของประชาชนเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากภารกิจหลักเรื่องของการฝึกนักบินให้กับกองทัพอากาศแล้วภารกิจที่สำคัญมากอีกหนึ่งก็คือการช่วยเหลือประชาชน หนึ่งในภารกิจการช่วยเหลือประชาชนก็คือการที่ให้หน่วยงานของราชการของโรงเรียนการบินเนี่ยได้เป็นพื้นที่ที่ประชาชนเข้ามาใช้ประโยชน์ได้เข้ามาพักผ่อนเข้ามาท่องเที่ยวเข้ามาศึกษาหาความรู้ได้อันนี้ก็เป็นที่มาของการพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ครับ
ทีนี้ในการพัฒนาพื้นที่ทั้งเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอีกทั้งยังศึกษาหาความรู้ได้ด้วยจากในเรื่องของการบินโดยเฉพาะทางกองทัพอากาศเองไฮไลท์เลยละกันมีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ในนี้เนี่ยไฮไลท์เลยเนี่ยคือที่นี่เลยครับที่เรียกว่าแสนเมืองบุรีถ้าน้องยุ้ยจะสังเกตพื้นที่โดยรอบทางด้านหลังเนี่ยถ้ามองจากข้างบนเนี่ยเป็นพื้นแผนที่ประเทศไทยนะครับ
อ๋อ
เป็นแผนที่ประเทศไทยนะครับส่วนเครื่องบินไกลๆที่ตั้งอยู่เนี่ยก็เป็นเครื่องบินตัวจริงๆลำจริงๆในอดีตที่เคยประจำการอยู่ในกองทัพอากาศ
ตัวจริงเสียงจริงเคยบินจริง
เคยบินจริงๆเลยนะในกองทัพอากาศแต่ปลดประจำการไปแล้วเหตุที่มาตั้งโชว์เนี่ยก็เพื่อให้ประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจพอไม่เห็นเครื่องบินแล้วอยากบินอยากขับเครื่องบินอยากศึกษาอยากเป็นทหารอากาศก็จะสามารถ
ค่ะ
เพิ่มแรงบันดาลใจนั้นให้ในอนาคตได้มารับใช้ชาติได้ครับอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่กองทัพอากาศโรงเรียนการบินเองพยายามที่จะนำเสนอให้กับเยาวชนกับประชาชนโดยรอบครับ
ค่ะแต่นอกจากในมุมของในเรื่องของการให้การศึกษาแล้วถ้าเรื่องถ่ายรูปอะค่ะก็ต้องถามสุภาพสตรีถามคุณแอนเลยค่ะว่าถ้ามาตรงเนี้ยจะถ่ายรูปกลับไปนี่หนูเห็นแล้วนะคะถ่ายรูป1วันจะได้รูปกลับไป1ปีแล้วค่ะแค่พื้นที่ตรงนี้มีมุมตรงไหนน่าสนใจบ้างคะ
ค่ะ ใช่ แค่ในพื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเห็นมุมที่เขาจัดทำไว้ทั้งมีทั้งรถถังเครื่องบินเก่าแล้วก็มีคุณคิงคองมีคุณน้องสีเผือกมีคุณ เขาเรียกอะไรนะคะกระบือ
กระบือโบราณ
กระบือโบราณ
นะฮะ
ค่ะ
อันนี้สามารถปีนขึ้นไปชั้นสองแล้วก็มองจากวิวด้านบนเพื่อที่จะมองทิวทัศน์ของ สวนดอกไม้ที่คนที่นี่เขาตั้งใจทำไว้และแสนเมืองบุรีเนี่ยสามารถจัดกิจกรรมเช่นงานเลี้ยงงานแต่งงานงานมั่นหรือว่างานเลี้ยงรุ่นได้บรรยากาศด้านหลังมีที่พักอยู่หลายห้องเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่มาที่แสนบุรีตรงนี้มาถ่ายรูปเช็คอินพักผ่อนหย่อนใจได้อย่างเดียว
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยยังสามารถที่จะเป็นที่เรื่องของการจัดงาน
ใช่ครับ
ประชุมสัมมนาหรือแม้กระทั่งเป็น
ใช่ครับ
สันทนาการ
ที่พัก
ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
วิแบบเนี้ยอะอย่างยุ้ยอะคุณพ่อยุ้ยอะเป็นอดีตข้าราชการทหารบก
โอ้ครับครับ
ค่ะ
ยุ้ยจะชอบมากเวลามาสถานที่แบบเนี้ยเพราะเรารู้ว่าเราจะได้การบริการจากพี่ๆทหารใจดีแล้วก็ราคาเป็นมิตรด้วย
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่เหมือนกับให้กับประชาชนทั่วไปได้มาใช้พื้นที่ตรงนี้ด้วย
ใช่ครับได้มีโอกาสได้มาใช้ครับ
ใช่ค่ะ
ณวันนี้พื้นที่แสนบุรีตรงนี้เสร็จสิ้นแล้วกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ใช่ครับ ประมาณ 70-80% ครับ ต้องเรียนว่าแต่เดิมเนี่ยก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่า รกร้างไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแต่เนื่องจากเป็นเขตทหารไงครับทีนี้
อ๋อ
ด้วยนโยบายของการพัฒนาพื้นที่ให้ ให้ส่วนหนึ่งของพื้นที่ในเขตทหารเนี่ยเป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นพื้นที่ที่ประชาชนที่มีความสนใจในกิจกรรมต่างๆได้เข้ามาใช้ประโยชน์ผมขออนุญาตยกตัวอย่างใกล้ๆกันนี่เองนะครับนี่คือสนามบินเล็ก
ค่ะ
คนที่มาใช้สนามบินเล็กเนี่ยคือ พี่น้องประชาชนโดยรอบนะครับที่เขาสนใจเรื่องเครื่องบินเล็ก
ค่ะ อืม
และเขาสนใจเรื่องการบินเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องของอากาศยานเรื่องของเครื่องบินไม่ต้องไปบินเครื่องบินจริงๆมาบินเครื่องบินเล็กนี่ได้เขาก็มีชมรมของเขาโดยที่โรงเรียนการบินเนี่ยให้การสนับสนุน ผู้ที่มีความรู้ คนที่ มีความเข้าใจในเรื่องหลักการทฤษฎีแอโรไดนามิกต่างๆมาอธิบายเรื่องการบินให้ฟังเยาวชนก็มี ข้าราชการที่เกษียณสนใจก็มาใช้ประโยชน์ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วประชาชนตรงนี้สามารถมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้
ได้ครับ
มีค่าใช้จ่ายเลยไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีโอ้โหน่าสนใจมากเพราะมุมอย่างเงี้ยคือหลายคนคิดว่า
ฟรีครับ ฟรีครับ ครับ
จะต้องมีคาเฟ่มีที่เช็คอินเห็นว่าในอนาคตจะมีการพัฒนาพื้นที่ตรงเนี้ยวิแอบ spoil ได้ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ผบ. คิมทางคุณแอนคะตรงนี้จะทำเป็นอะไรเพิ่มเติมอนาคตจะมีร้านกาแฟที่เช็คอินอะไรแบบนี้ไหมคะ
มีครับมีแน่นอนครับ
อันนี้ก็ จะเป็นแผนต่อไปค่ะเพราะทุกวันนี้สมมุติว่าคุณพ่อใช้เรามีสนามกอล์ฟ18 หลุม
ถ้าคุณพ่อสนใจ
ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่มาออกรอบเด็กๆก็สามารถขี่จักรยานได้โดยรอบออกกำลังกายใช้เวลาสันทนาการในครอบครัวได้ ทางแสนเมืองบุรีมีแผนที่จะทำเป็นคาเฟ่ค่ะ แล้วมันจะต้องเป็นที่นิยมแน่ๆเลยเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
บรรยากาศดีเยี่ยม
มีร้านอาหาร
ใช่
มีร้านกาแฟเช็คอินคือเมื่อมาเที่ยวแล้วบางทีกระหายน้ำหิวน้ำก็ ซื้อน้ำซื้อกาแฟทานแล้วก็ชื่นชมสภาพแวดล้อมไปในตัวเหมือนกับออกมาปิกนิก สักแป๊บหนึ่งฮะสามารถจริงๆสามารถไปกลับจากกรุงเทพได้เลย หรือถ้าเป็นพื้นที่ใกล้ๆเคียงเช่นมาจากจังหวัดนครปฐมก็ถือว่าใกล้มากขับรถไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็มาถึงแล้ว
ค่ะ
โอ้โหทั้งสูดออกซิเจนดีๆคุณผู้ชมเชื่อไหมยุ้ยยืนตรงเนี้ยทั้งที่นี่คือเดือนเมษายนที่แบบร้อนมากๆแต่ยังรู้สึกถึงอากาศที่แบบเย็นสบาย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ สดชื่นนะครับ
ใช่ค่ะอากาศสดชื่นแล้วก็ตรงนี้เนี่ยพัฒนาเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยคุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าคุยกันมาจนถึงตรงนี้ขออนุญาตทั้งสองท่านฝากคุณผู้ชมกันหน่อยนะคะสำหรับที่แสนบุรีแห่งนี้ค่ะ
จังหวัดนครปฐม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้มีโอกาสให้การต้อนรับพี่น้องประชาชนที่จะมาแวะมาเยี่ยมเยียนถิ่นกำเนิดนักบินกองทัพอากาศนะครับที่นี่เป็นถิ่นกำเนิดนักบินกองทัพอากาศ เรามีพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนได้มาพักผ่อนได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์ได้มา ชื่นชมกับธรรมชาติพร้อมๆไปกับการเรียนรู้ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับการบินได้เห็นเครื่องบินของกองทัพอากาศ ของประเทศไทยเนี่ยแหละครับที่เคยประจำการเคยสู้รบมาแล้วในอดีตปกป้องประเทศชาติมาแล้วเคยปฏิบัติภารกิจมาแล้วอย่างมากมายที่ตั้งอยู่ข้างหลังเนี่ยแหละครับจะได้มีโอกาสมาเรียนรู้ไปในตัวแล้วก็พักผ่อนไปในตัวก็ขอเชิญชวนทุกท่านด้วยความจริงใจและด้วยความเคารพนะครับว่ากองทัพอากาศก็คือมิตรของประชาชนคือผู้ที่ ทำเพื่อประชาชนแล้วก็ มุ่งหวังที่จะให้เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนภารกิจด้านความมั่นคงพร้อมๆกับการช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ
ตอนนี้เปิดให้เข้าชมฟรีกี่โมงถึงกี่โมงยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเปิดทั้งวันแต่ว่าเวลาเรียกว่า
ค่ะ
prime time แล้วกันนะจะเป็นช่วงเย็นๆนี่แหละครับ
ค่ะ
เพราะว่าอากาศดีแดดร่มลมตกพักผ่อนหย่อนใจวิ่งออกกำลังก็ได้ครับ
หลังเลิกเรียน
แนะนำคุณผู้ชม2เวลานะคะเวลาแรกคือช่วงเช้าๆนะคะส่วนเวลาที่2คือช่วงเย็นๆแต่ถ้าตอนเช้าเปิดวันใหม่วาไรตี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมตรงนี้สำคัญมากแต่เอาเป็นว่าขออนุญาตนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณทั้งผบ.คิมนะคะแล้วก็ขอบคุณทั้งคุณแอนด้วยนะคะที่มาแนะนำนะคะสำหรับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แสนบุรีพื้นที่เพื่อการพัฒนาตรงนี้ด้วยแต่เอาเป็นว่าหนูไปไม่ถูกอะค่ะไม่รู้จะไปถ่ายรูปอะไรตรงไหนรบกวนพาเที่ยวนิดนึงนะคะ
ได้ครับได้ครับยินดี
ด้วยความ
ขออนุญาต
ครับ
ยินดีค่ะ
นำไปเลยค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
เดินตามเลยครับ
เชิญค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอกำแพงแสนเลยที่นี่ไม่ได้มีแค่มหาวิทยาลัยแต่ยังมีอีกแหล่งท่องเที่ยวแห่งการเรียนรู้ที่น่าสนใจในหลายมิติเลยล่ะค่ะซึ่งการท่องเที่ยวครั้งนี้ที่นครปฐมเนี่ยไม่ได้มีแค่ยุ้ยนะคุณผู้ชมยังมีพี่ปูเป้ยังมีน้องกะทินะคะที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวอีกหลากหลายมุมมองที่นครปฐมให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแบบครบถ้วนไปเลยส่วนตอนนี้ขอถ่ายภาพกับหุ่นฟางตรงบริเวณที่สวยๆของแสนบุรีแห่งนี้ก่อนนะคะ ต้องถ่ายรูปสักหน่อยโอ้